แค่เครียดหรือจริงๆแล้วตัวเองอ่ะเป็นซึมเศร้าวัยรุ่นเสี่ยงซึมเศร้าจะสังเกตยังไงเริ่มจากการแยกให้ออกก่อนแหละว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เป็นอยู่ตรงนั้นนะมันเป็นอาการของภาวะซึมเศร้าจริงๆหรือจริงๆแล้วแค่เครียดกับอะไรบางอย่าง
อืม อืมอืมอืม อือฮึ แล้ววิธีการแยกล่ะครับเราจะแยกยังไงได้บ้างอืม
ต้องดูอาการว่าจริงๆนะในเรื่องของการแยกอาการของการเป็นซึมเศร้ากับเรื่องของความเครียดจริงๆเด็กวัยรุ่นบางคนอาจจะคิดไปเองเนาะเช่นแบบเจอเพื่อนที่มีภาวะที่เป็นมูดเรื่องของภาวะที่มีเรื่องของอาการเศร้าอยู่หลายๆคนอาจจะผ่านมรสุมต่างๆมาตัวบรรยากาศของกลุ่มตรงนั้นอาจจะพาเราเศร้าหรือว่าดิ่งลงไปด้วยก็ได้เหมือนกันแต่จริงๆต้องย้ำให้ชัดแหละว่าจริงๆแล้วตัวเองเนี่ยแค่เครียดหรือจริงๆแล้วตัวเองอ่ะเป็นซึมเศร้าวิธีการสังเกตของวัยรุ่นที่มีอาการซึมเศร้าอาจจะต้องดูมากกว่าสองอาทิตย์อาจจะมีเรื่องของพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป
อือฮึ ครับ อืม อืมอืม อืม อืมอืม อืม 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 ครับ อือฮึ
จากสิ่งที่เคยชอบกับไม่ชอบสิ่งที่เคยสนุกกับไม่สนุกอันที่สองคือเรื่องของอารมณ์ที่มันเปลี่ยนไปเช่นแปรปรวนบ่อยชอบเก็บตัวหรือแม้กระทั่งเรื่องของอารมณ์ที่ดิ่งดิ่งดาวดาวหรือไม่อยากเจอใครรู้สึกเหนื่อยล้าหมดแรงกับสิ่งที่ทำอยู่ปัจจุบันเนาะเขาเรียกว่าอารมณ์มันแกว่งบางคนแบบเงียบไปเลยจากคนที่เคยสนุกร่าเริงกับดูเงียบกับคนที่เงียบๆกับดูสนุกร่าเริงไปเลยกับเรื่องของความคิดที่มันโลดโผนหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของมีความเสี่ยงเนาะเกี่ยวกับเรื่องของอาจจะการทำร้ายตัวเองหรือ
อืม อือฮึอือฮึ อืม ครับ ครับ อือฮึ อืม
ทำอะไรที่มันดูแบบว่าอันตรายมากขึ้นเป็นความคิดที่มีความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของการฆ่าตัวตายได้เหมือนกันการทำร้ายตัวเองการฆ่าตัวตายก็ดูสามอันหลักๆภายในสองอาทิตย์ขึ้นไปสองสัปดาห์ขึ้นไปเนี่ยจะต้องดูว่ามีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปไหมอารมณ์เปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าหรือมีความคิดที่มันเปลี่ยนแปลงไปหรือผิดจากเดิมหรือเปล่าอันนี้จะเป็นวิธีสังเกตเรื่องของซึมเศร้า
อืม อืม อือฮึอือฮึ อืม อือฮึ อืม อา อย่างของพี่อะพี่จะแยกให้ได้ก่อนว่าเป็นแค่อารมณ์เศร้าหรือว่าเป็นถึงขั้นเป็นโรคซึมเศร้าก่อนอย่างนี้ใช่ไหมครับถ้าเป็นในเรื่องของอารมณ์เศร้าอย่างเงี้ยมันสามารถหายได้คือทุกเกิดขึ้นได้กับทุกคนทุกคนสามารถมีอารมณ์เศร้าได้เออแต่ว่าขั้นไหนล่ะที่จะพัฒนาต่อไปสิ่งที่เรียกว่าโรคซึมเศร้าจริงๆเราไม่สามารถแบบบอกได้เนาะว่าเป็นโรคซึมเศร้านี่คือยังไงต้องไปพบแพทย์แล้วแพทย์วินิจฉัยเท่านั้นว่า
อืม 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 อืม
เป็นในส่วนของโรคซึมเศร้าแล้วแต่ว่าเราก็มีข้อสังเกต
อืม
ที่พ่อแม่นำไปสังเกตลูกได้แบบที่โบ๊ทว่าเลยก็คืออารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปคือเป็นยังไงบ้างเช่นแบบอารมณ์แบบดีแล้วอยู่ดีๆลูกเราเป็นคนที่อารมณ์ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่อยู่วันหนึ่งคืออารมณ์แบบเศร้าเบื่อหน่ายเออใช่ใช่ถอนหายใจบ่อยๆอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นในส่วนของการสังเกตอารมณ์ด้วยเหมือนกัน
อืม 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 ดอกไม้บานแล้วก็หุบลงมา อืม อืม
หรือในวัยรุ่นอย่างเงี้ยมันไม่ได้ออกมาทางแค่เฉดของอารมณ์เศร้าอย่างเดียวมันมีหงุดหงิดอารมณ์แปรปรวนแบบอย่างนี้ขึ้นบ้างเพราะบางครั้งมันไม่สามารถอธิบายได้ว่าสิ่งที่ตัวเองเจออะสิ่งที่เรียกว่าความเศร้าความเศร้าเนี่ยที่มันสะสมมาเกินสองอาทิตย์เนี่ยมันจะหน้าตามันเรียกว่ายังไงมันไม่เข้าใจอ่ะมันหงุดหงิดพอหงุดหงิดปุ๊บมันก็จะมี
อืม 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 อืม
อารมณ์เหวี่ยงเข้ามาร่วมด้วย
บางครั้งอาจจะคิดไปเองได้เนาะว่าจริงๆแล้วแบบช่วงนี้เป็น
อืม อืมอืม
season ในการสอบช่วงแบบมหาลัยสอบช่วงแบบโรงเรียนสอบมากต้องดำดิ่งกับเรื่องของการอ่านหนังสือบ่อยๆหนักๆนานๆซึ่งบางทีมันเกินสองอาทิตย์แล้วยังอยู่กับเรื่องของความเครียดนั้นน่ะจนแบบพอสอบเสร็จแล้วก็ยังรู้สึกว่ายังออกจาก
อืม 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 อืมอืม อืม อ่าฮะอืม อืมอืม อ่า
ความเครียดนั้นไม่ได้อาจจะต้องขยายความว่าจริงๆแล้วความเครียดเนี่ยมันเป็นซึมเศร้า
อืม ความเครียดกับความเศร้ามันต่างกันหน้าตามันคนละหน้าตาอย่างเงี้ยครับเครียดมันอาจจะไม่ได้หมายความว่าเราต้องเศร้า
อืมอืม อืมอืม
เครียดอาจจะไม่ได้หมายความว่าเราต้องเป็นโรคซึมเศร้า ถ้าถามว่าเครียดเนี่ยมันตัดออกได้ด้วยเหมือนกัน
อืม
เช่นเครียดหาอะไรทำแล้วมันหายเครียด แต่เศร้าเนี่ยมันอยู่ใน mood ที่มันไม่ได้อยากทำอะไรมันอยู่ใน
อืม
mood ช้ามาก มันเฉื่อย
อืม
มันเบื่อ มัน energy มันแบบลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเออใช่แต่เครียดเนี่ยถ้าเทียบกันถึงสิบอ่ะมันอาจจะไม่ได้ลดลงเหลือศูนย์หรือหนึ่งมันอาจจะอยู่สักแบบห้าเออหรือหกอย่างเงี้ยมันมีแรงที่จะทำอย่างอื่นต่ออยู่แต่ถ้าเรียกว่าอารมณ์เศร้านึกถึงตอนที่เราอกหักเวลาที่เราอกหักเราเศร้าเราเสียใจเนี่ยมันไม่ได้อยากทำอะไรข้าวกินไม่ได้ใช่ไหมไปเจอเพื่อนเจอฝูงก็แทบไม่อยากพูดอะไรมีแต่อยากร้องไห้อันนั้นคือหน้าตาของแบบอารมณ์ที่มันเศร้าถ้าเป็นอย่างเงี้ยบ่อยๆอ่ะเกินสองสัปดาห์คือตื่นขึ้นมามันก็ยังมีเศร้ามีเบื่อไม่ได้อยากเจอหน้าใครอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็สะสมกันไปนานๆมันก็มีแรงกดความเข้มข้นมันมากขึ้นครับเหมือนเราหย่อนอารมณ์เศร้าเนี่ยลงไปในขวดบ่อยๆมันก็สะสมขึ้นเรื่อยๆความเข้มมันก็จะเห็นหน้าตาของความเข้มข้นมากขึ้นอันนี้คือในเรื่องของอารมณ์ที่มันเข้มข้นมากขึ้นแล้วความคิดล่ะถ้ามองในแง่ของความคิดเป็นยังไงมันจะมองตัวเองลบจะไม่ไปพุ่งหาคนอื่นมันจะพุ่งเข้าหาตัวเองโดยการโทษตัวเองความคิดที่มีต่อตัวเองคือยังไงแม่งห่วยตัวเองไม่ได้เรื่องมันคิดเนี่ยไม่ได้หมายถึงความเป็นจริงนะแต่มันเป็นแค่การรับรู้ความคิดของตัวเองณขณะนั้นในสภาวะที่ไม่ปกติซึ่งความจริงตัวเองอาจจะทำได้ดีก็ได้
อ่ะ อืมรู้สึกไม่อยากทำอะไรอยากอยู่คนเดียวอืม อืม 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 อืมอืม อืม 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 ห่วยอืม อืม อืม อืมวันวันหนึ่งแบบว่าเออเราทำอะไรได้เก่งอย่างหนึ่งเช่นเราอ่านหนังสือแบบมีสมาธิมากเลยเนาะพอมามีเรื่องของความเศร้าเข้ามาปุ๊บกลายเป็นว่าเราคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้มีสมาธิในการจดจ่อกับการอ่านหนังสือมากเท่าที่ควรมันก็เลยทำให้รู้สึกเป็นการโทษตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองคุณค่าเดิมที่มันมีอยู่มันมันดันหายไปถูก
อืมอืม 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 อืมอืมอืม อืมอืม อืม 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 ใช่มันหมุนรอบตัวเองจริงๆ แต่ว่ามันไม่ได้หมุนด้วย energy ที่แบบเป็นบวก
อืม
มันหมุนด้วย
อืม
energy ที่เป็นลบ ที่โลกหมุนรอบตัวเองคือภายใต้ความคิดตัวเองนั่นแหละ มองจากแค่มุมมองของตัวเองว่ามันไม่ดี
อืม
มันเศร้ามันไม่รู้จะไปยังไงต่อ
อืม
โทษตัวเองแค่แบบหายใจแรงอย่างเงี้ย ความคิดข้างในมันเป็นยังไงเฮ้ยทำไมเราหายใจแรงทำให้คนอื่นแบบรำคาญหรือเปล่าทั้งที่ความจริงคนอื่นเขาไม่ได้สนใจก็ได้
อืม เออ เออ
อันนี้เป็นหน้าตาของความคิด
อืม กลายเป็นว่าไอ้ความคิดนั้นมันกระทบอารมณ์หมดเลยเนาะเช่นแบบว่านั่งอยู่ตรงเนี้ยเฉยๆเนี่ยกลายเป็นว่าเฮ้ยเราไปเบียดเบียนคนอื่นหรือเปล่าหรือแม้กระทั่งการมีตัวตนอยู่ตรงนี้เนี่ยมันทำให้คนอื่นรู้สึกรำคาญหรือเปล่า
อ่าฮะ อือฮึอือฮึอือฮึ อือฮึ อือฮึอือฮึอือฮึ อ่าฮะ อือฮึอือฮึ
มันจะมีความคิดแบบนั้นแล้วมันก็ส่งผลกับเรื่องของอารมณ์ถูกเปล่า
อือฮึใช่ นี่มันเป็นก้อนของความคิดที่ที่มันดูจะสังเกตได้ในแง่ของความคิด
อืมอืม อืม อ้อ
ซึ่งมันอยู่ภายในเนาะอารมณ์กับความคิดเนี่ย
อืม
ถ้าผู้ปกครองไม่เข้าไปนั่งคุยหรือเข้าไปนั่งคุยกับเขาจริงๆเนี่ยมันจะไม่เห็นสิ่งเหล่านี้หรือถ้าไม่ได้สังเกตจากคำพูดที่เขาพูดออกมาก็จะไม่รู้
อืม อืม
อันนี้คือมันอยู่ภายใน
อืมอืม
แต่ภายนอกที่เรียกว่าพฤติกรรมที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยก็คือกิจวัตรประจำวันเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไป
อืม อืม อืม
เช่น ถ้าอยู่ในวัยเรียนก็ไม่อยากไปโรงเรียนในวัยทำงานก็ไม่ได้อยากที่จะไปทำงานนะครับ
ไม่อยากทำงาน เหมือนเราเลย
โอเค
<chuckles>
การกินก็เปลี่ยนแปลงไป เช่นกินน้อยหรือมากกว่าปกติคือไม่อยากกินก็ได้หรือกินเยอะกว่าปกติก็ได้
เออ อืม อืม
ถ้ามองในแง่ของการกิน
แล้วอย่างคนที่กินแซ่บอ่ะกินมากกว่าปกตินะรู้สึกว่ากินอะไรก็อร่อยไปหมดอันนี้เข้าข่ายซึมเศร้าอะ
โอเคโอเค อ่าฮะอ่าฮะ มันต้องแยกด้วยนะครับว่ากินด้วยอารมณ์อะไรยังไงบ้าง
เออ อ๋อ
ต้องมีองค์ประกอบสามองค์ประกอบด้วยกันอย่างที่บอกอารมณ์ความคิดหรือพฤติกรรมที่มันเปลี่ยนแปลงไป
อืม อืมอืม อื มอืม
อย่างของคนอื่นอาจจะกินแซบอย่างเงี้ยเป็นพฤติกรรมมันเปลี่ยน
อืม
แต่ว่าความคิดหรืออารมณ์มันไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยครับเพราะฉะนั้นมันก็ยังอยู่เป็น
อ๋อ
based on ของความปกติตรงนั้น
เออ เออ สังเกตตัวเองเลยเนาะว่าจริงๆแล้วในสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปมันเปลี่ยนไปทั้งสามองค์ประกอบไหมพฤติกรรมความคิดแล้วก็อารมณ์ถ้าสามอย่างนี้เปลี่ยนไปแบบเห็นชัดเจนหลายคนคงสังเกตไม่ชัดหรอกแต่คนที่สังเกตได้ชัดที่สุดก็คือคนที่อยู่รอบข้างแล้วก็อย่างพ่อแม่ผู้ปกครองนี่แหละอันนี้จะสังเกตได้ชัดที่สุดว่าอะไรที่มันเปลี่ยนไปบ้างยิ่งโดยเฉพาะพฤติกรรมเปลี่ยนไปเนี่ยเราสามารถจับสังเกตได้แล้วเนาะอารมณ์เปลี่ยนไปอาจสังเกตยากนิดนึงแต่อาจจะถ้าสังเกตลึกลงนิดนึงเราจะเห็นว่าที่มันเปลี่ยนไปมันนอกจากพฤติกรรมแล้วคืออารมณ์หรือมีเรื่องของความคิดที่มันเปลี่ยนไปกับ
อือฮึอือฮึ อือฮึ ครับอือฮึ อือฮึอือฮึ อือฮึ อืม อือฮึ อือฮึอือฮึ อือฮึ อะฮะ อะฮะ อะฮะอะฮะ อือฮึ อืม อือฮึ
ตัวอารมณ์นั้นด้วยเหมือนกันซึ่งสิ่งที่สังเกตง่ายที่สุดคือเรื่องของพฤติกรรมถ้าแบบไม่รู้ว่าจะสังเกตอะไรก่อนมุ่งไปที่พฤติกรรมก่อนว่าช่วงนี้ลูกเป็นแบบไหน
อืม อือฮึ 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 อือฮึ
อ่าช่วงนี้แบบเออลูกแบบปกติชอบออกมาหาเราชอบออกมานั่งดูทีวีกับเราแต่วันใดวันหนึ่งลูกอาจจะเงียบเข้าไปในห้องเก็บตัวอยู่ในห้องเดียวมันก็อาจจะเอ่อเริ่มจับสังเกตตรงนั้นก่อนแล้วค่อยคุยกับเขาบางครั้งแบบเป็นอะไรหรือเปล่าเครียดหรือเปล่าลูกเนี่ยการเข้าไปแบบนี้มันอาจจะไม่พร้อมเนาะในเรื่องของการพูดคุยกันเพราะงั้นค่อยจับสังเกตแล้วก็ค่อยชวนลูกค่อยๆออกมาจากห้องนั้นก่อนก็ได้ไปกินข้าวด้วยกันหรือว่าเรียกว่ามาทำกิจกรรมอะไรบางอย่างด้วยกันก่อนก็ได้เนี่ยเพื่อเปลี่ยนเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศให้กับลูกอืม
อือฮึอือ อือฮึ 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 อือฮึอาๆ อือ อือฮึ อือฮึอือฮึ อืม สังเกตแล้วแบบมันไม่ใช่ต้องแบบต้องตื่นตระหนกใจครับ
อืม
ในฐานะผู้ปกครองอะเวลาสังเกตแล้วไม่ใช่แบบเดียวแล้วคิดว่าลูกเป็นซึมเศร้าหรือเปล่า
อืม
มันก็อาจจะแบบไม่ได้ใช่ อย่างบอกว่ามันมี gap ของระยะเวลา มันต้องเปลี่ยนแปลงไปจนเราสังเกตเห็นได้อะครับ
สองสัปดาห์ขึ้นไป
ใช่ ความถี่ของมัน มันต้องเป็นสิ่งที่เราสังเกตได้ว่ามันมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนแปลงไป
อืม
แน่นอนว่ามันมีปัจ
อืม
ทั้งปัจจัยทางด้านแบบสารเคมีในสมองที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากที่เคยแบบมองโลกได้สดใสอยู่ดีๆ
อืม
แบบเมื่อสารเคมีมันเปลี่ยน มันทำให้โลกมันเป็นสีเทา คนมองโลกเป็นสีเทาคือยังไง มันไม่สดใส มันไม่สดชื่น
อืมอืม
มันก็นำมาสู่การที่แบบส่งผลต่ออารมณ์ด้วยที่มันก็นำมาสู่อารมณ์เศร้าๆอือฮึอือฮึ
อืม อืม การคิดในแง่ลบมันจะชัดขึ้นมากกว่าเชิงบวกเนาะมากกว่าอารมณ์หรือความความคิดด้านบวกแหละแล้วจะทำยังไงดีล่ะว่าเออพ่อแม่เราสังเกตเห็นแล้วแหละว่าลูกมีพฤติกรรมลูกมีความคิดลูกมีอารมณ์ที่เปลี่ยนไปแล้วเราจะเข้าไปคุยกับเขายังไงดีบางครั้งเนี่ยติดตรงนี้สังเกตแล้วนะสังเกตแล้วเห็นชัดเจนแล้วว่ามันเปลี่ยนไปจริงๆรู้สึกแปลกจริงๆว่าลูกเปลี่ยนไปแล้วทำยังไงดีเข้าไปคุยยังไงต่อจริงๆมันมีหลายวิธีในในเรื่องของการเข้าไปคุยอันแรกอาจจะเริ่มจากการทำความเข้าใจก่อนว่าภาวะหรือสิ่งที่ลูกเป็นแยกให้ออกก่อนว่าจริงๆแล้วเครียดหรือเข้าข่ายเรื่องของอาการเศร้าหรือเรื่องของการเป็นซึมเศร้าซึ่งอาจจะมีเรื่องของระยะเวลากำกับเครียดแป๊บเดียวเนาะมันเกิดขึ้นแป๊บเดียวเลยแล้วมันก็อาจจะหายไปไปไปมามาแต่ภาวะซึมเศร้ามันอาจจะอยู่นานนิดนึง
อือฮึ อืม อือฮึอือฮึ อืม อา อือฮึ อาๆ อือฮึๆ อือ ๆ ๆ อืม อือฮึ อืออือฮึ อืม อือฮึ อือๆ อือฮึ
ในเรื่องของเกินสองสัปดาห์ขึ้นไปถ้ามีเรื่องของสามองค์ประกอบที่มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วเห็นชัดเจนอันนี้อาจจะต้องเริ่มทำความเข้าใจอันดับแรกก่อนเข้าใจอะไรบ้างหนึ่งคือเข้าใจสิ่งที่ลูกกำลังเผชิญอยู่อย่าเพิ่งไปตัดสินเนาะว่าจริงๆสิ่งที่ลูกเผชิญเนี่ยแม่อาบน้ำร้อนมาก่อนพ่ออาบน้ำร้อนมาก่อนเนี่ย
อืม อือฮึ อืม อือฮึๆ อืม
เออจริงๆเนี่ยเรื่องนี้มันง่ายมากเลยนะเนี่ยลองทำแบบนี้ดูสิลูกอ่าหนึ่งสองสามสี่ให้ลูกลองทำดูหรือแม้เนี่ยลองปรับมุมมองสิปรับที่มุมมองนะลูกนะรับรองหนูจะคิดได้ดีขึ้นแล้วก็มองโลกได้ดีขึ้นโลกจะน่าอยู่มากขึ้นถ้าหนู
ครับ อือฮึ ครับ
มองมุมแบบนี้เข้าไปด้วยวิธีแบบนี้หรือการเข้าใจแบบนี้มันคือการตัดสินเขาและบอกว่าปัญหาของเขาเนี่ยไม่ได้สำคัญอะไรมากหรอกเป็นการที่ทำให้ลูกเนี่ยรู้สึกว่าเนี่ยขนาดคนในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่
อือฮึ อือๆ อา
ยังไม่เข้าใจตัวเอง
อือฮึอือฮึ
ยังเข้ายังไม่เข้าใจเลยแล้วใครจะมาเข้าใจเขายิ่งทำให้เขาแบบมีภาวะแบบเนี้ยลงไปอีกถ้าเครียดก็เครียดหนักกว่าเดิมถ้าเศร้าก็เศร้าหนักกว่าเดิมเพราะงั้นในเรื่องของการเข้าใจอาจจะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาที่เจอฟังให้ชัดว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ลูกพูดกำลังจะสื่อสารอะไรและสิ่งที่ลูกไม่ได้พูดล่ะกำลังสื่อสารอะไรให้เราฟังเพราะงั้นเรื่องของการฟังในการทำความเข้าใจอาจจะต้องประกอบไปด้วยเรื่องของการฟังที่เนื้อหาดูว่าสิ่งที่ลูกพูดเขาอยากจะสื่อสารอะไรกับเราแล้วสิ่งที่ลูกไม่ได้พูดนั่นคือเรื่องของอารมณ์กับความคิดเขากำลังสื่อสารอะไรกับเราหรือส่งสัญญาณอะไรให้เราทราบหรือเปล่ากลับมาที่ดูแลใจลองฟังเสียงของเขาดูว่าสิ่งที่กำลังจะสื่อสารเนี่ยเขากำลังสื่อสารอะไรกับเราหรือว่าส่งสัญญาณอะไรให้เราทั้งเรื่องของเนื้อหาสาระแล้วก็เรื่องของอารมณ์และความรู้สึกรวมถึงความคิดด้วยถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของลูกเรื่องการเลี้ยงดูลูกหรือการไม่เข้าใจลูกสักทีนึงคุยยังไงก็ไม่เข้าใจเรามีช่องทางดีๆมาฝากอยากจะให้ลอง
อืม อือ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  อืม อือ อืออือ อืม อืม อือฮึ ครับ อะฮะ ครับ ครับ ฮะอะฮะ ครับ
add Line Life Skill Academy มานะครับตอนนี้มีการปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญฟรีด้วยอย่าลืมครับฝากติดตาม
ครับ อือฮึอือ อือฮึ
Life Skill Academy หรือ
ครับ
Elsa ของเราในทุกช่องทางเลยแล้วก็อย่าลืม add Line มานะครับเพื่อขอรับคำแนะนำดีๆจากผู้เชี่ยวชาญฟรีนะครับ
ครับ อ๋อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับและทุกช่องทางถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์สามารถกดแชร์ไปให้เพื่อนๆของเราดูได้นะครับแล้วก็ฝากติดตาม Elsa ของเราอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ